คือถ้าเกิดอย่างชุมชนนะเราก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันได้นะ
ครับ
ถ้าปลูกอย่างระหว่างทางอย่างที่แบบใต้ต้นไม้อย่างนั้นเขาโอเคไง
ไม่ทำลายป่า
ผู้นำเขาโอเคนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเนี้ย เปิดป่าใหม่แล้วก็ปลูกใหม่อย่างเงี้ย ล้มไม้
ไม่เท่าไรหรอกนะใช่
โอ้โห
นั่นเลยหลักฐานนี่คนนี้
เต็มเลย
นะใช้เลื่อยโค่นนะ
โน่นนะ
เลื่อยตัดใหม่
เนี่ยเลื่อยโซ่ยนต์เนี่ยนะ
ใช่
นะแล้วก็ข้างบนขึ้นไปถัดขึ้นไปนิดนึงก็เป็นการอนุถางป่าใหม่
เปิดป่าใหม่
นะครับเปิดป่าใหม่เพิ่ม นะ ก็น่าจะขยายพื้นที่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน
ไปฝั่งนู้นไป
นะครับน่าจะเป็นลายเดียวกัน
ขยายไปเรื่อยเลย
น่าจะเป็นลายเดียวกันขยายขึ้นไป วันนี้เราตรวจพบ3 จุดนะ
3 จุดครับนี่
3 จุดอันนั้นรวมเป็นจุดเดียวเนาะ
อันนั้นจุดเดียว
รวมเป็นจุดเดียวว่า
แล้วอันนี้
เพราะว่าเป็นการขยายพื้นที่นะ
อันนี้แล้วก็อันนู้น
อันนั้นขยายพื้นที่อันนั้นเป็นลายเดียวน่าจะเป็นลายเดียวกันเพราะพื้นที่เดียวกัน
ครับ
ต่อเนื่องแต่เนี้ยน่าจะเป็นอีกลายหนึ่ง หรือลายเดียวกันก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเอาเป็นอีกแปลงหนึ่งเพราะมันไม่เชื่อมกัน คือถ้าเกิดอย่างชุมชนนะเราก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันได้นะ ถ้าปลูกอย่างระหว่างทางอย่างที่แบบใต้ต้นไม้อย่างนั้นเขาโอเคไง
ไม่ทำลายป่า
ผู้นำเขาโอเคนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเนี้ย เปิดป่าใหม่แล้วก็ปลูกใหม่อย่างเงี้ย ล้มไม้
ไม่เท่าไรหรอกนะใช่
โอ้โห
นั่นเลยหลักฐานนี่คนนี้
เต็มเลย
นะใช้เลื่อยโค่นนะ
โน่นนะ
เลื่อยตัดใหม่
เนี่ยเลื่อยโซ่ยนต์เนี่ยนะ
ใช้เลื่อยนี่มันจะไม่เรียบใช่
นะแล้วก็ข้างบนขึ้นไปถัดขึ้นไปนิดนึงก็เป็นการอนุถางป่าใหม่
เปิดป่าใหม่
นะครับเปิดป่าใหม่เพิ่ม นะ ก็น่าจะขยายพื้นที่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน
ไปฝั่งนู้นไปก็
นะครับน่าจะเป็นลายเดียวกันอันนี้
ใช่ได้เลยฮะขยายไปเรื่อยเลย
น่าจะเป็นลายเดียวกันขยายขึ้นไป วันนี้เราตรวจพบ3 จุดนะ
สามจุดครับนี่
3 จุดอันนั้นรวมเป็นจุดเดียวเนาะ
อันนั้นจุดเดียว
อันนั้นรวมเป็นจุดเดียวว่า
แล้วอันนี้
เพราะว่าเป็นการขยายพื้นที่นะ
อันนี้แล้วก็อันนู้น
อันนั้นขยายพื้นที่อันนั้นเป็นลายเดียวน่าจะเป็นลายเดียวกันเพราะพื้นที่เดียวกัน
ครับ
ต่อเนื่องแต่เนี้ยน่าจะเป็นอีกลายหนึ่ง หรือลายเดียวกันก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเอาเป็นอีกแปลงหนึ่งเพราะมันไม่เชื่อมกัน